สวัสดีค่ะนักเรียน คลิปที่แล้วเราพูดถึงเรื่องการมีสมาธิในการเรียนแล้วนะคะ วันนี้เรามาดูคลิปใหม่อีกคลิปนะคะ ในการเรียนในรายวิชาแนะแนวนักเรียนชั้นม.1 นะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการมีบุคลิกภาพที่ดีนะคะ นักเรียนจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ เป็นการเสริมเสน่ห์ให้ตัวเองก็คือการมีบุคลิกภาพที่ดีนะคะ คุณครูจะมีคลิปดีๆให้นักเรียนดูนะคะ รับชมคลิปแล้วก็นำไปใช้ในชีวิตประจำวันเรานะลูกนะ กับคลิปดีๆจากแม่ครูฉวีวรรณค่ะ
สวัสดีค่ะ รายวิชากิจกรรมแนะแนวชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 กับคุณครูเบญจมาศค่ะ จากหัวข้อนะคะ บุคลิกภาพดีมีเสน่ห์ บุคลิกภาพคืออะไรเด็กๆพอจะทราบไหมคะ เดี๋ยววันนี้เราจะรู้ความหมายและบุคลิกภาพที่ดีควรจะเป็นเช่นไร เรามีบุคลิกภาพที่ดีไหม ลองมาสำรวจดูกันค่ะ บุคลิกภาพ personality บุคลิกภาพคือลักษณะเฉพาะของแต่ละบุคคล ซึ่งทำให้บุคคลไม่เหมือนกัน บุคลิกภาพหมายถึงการแสดงออกทางกาย วาจา อารมณ์ และจิตใจ หรืออุปนิสัยของแต่ละคนที่ทำประจำจนเป็นลักษณะ หรือเอกลักษณ์เฉพาะตัว ของแต่ละคน อันเป็นผลมาจากกรรมพันธุ์ สิ่งแวดล้อม การเลี้ยงดู และการหล่อหลอมสั่งสมขึ้นมา ดังนั้นคำว่าบุคลิกภาพคือ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับบุคคลในด้านต่างๆ ทั้งคุณสมบัติภายนอกและคุณสมบัติภายใน บุคลิกภาพเป็นลักษณะเฉพาะของแต่ละบุคคลทั้งลักษณะภายใน เช่น ทัศนคติ ความเชื่อมั่น การควบคุมอารมณ์ และลักษณะภายนอก เช่น การแต่งกาย กิริยา วาจา ซึ่งการพัฒนาบุคลิกภาพที่ดีทั้งภายในและภายนอกนั้น เป็นสิ่งสำคัญ เพราะจะช่วยให้ตนเองมีความมั่นใจ ในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น ทำให้ผู้อื่นเชื่อถือในตัวเรา และเกิดความร่วมมือในเรื่องต่างๆ ด้วยดีจนทำให้สิ่งที่ปฏิบัติอยู่ประสบความสำเร็จง่ายขึ้น ดังนั้น นักเรียนควรทราบลักษณะของบุคลิกภาพที่ดี เพื่อให้สามารถนำไปปรับปรุงและพัฒนาตนเองได้ ดังตัวอย่างต่อไปนี้ค่ะ ผมเป็นลักษณะภายนอกที่เราสามารถมองเห็นด้วยตา ผมนั้นควรสระให้สะอาด หวีให้เรียบร้อย และเลือกทรงผมที่รับกับใบหน้า เพราะการเลือกทรงผมที่เหมาะกับใบหน้าจะส่งเสริมให้บุคลิกภาพนั้นดีขึ้น และทำให้เรามั่นใจมากขึ้นด้วยค่ะ ใบหน้าและสายตาก็ยังคงเป็นลักษณะภายนอก ควรจะยิ้มแย้มแจ่มใสและมองผู้อื่นด้วยสายตาที่เป็นมิตร สายตาคือหน้าต่างของหัวใจ คนเรานึกคิดอะไรอยู่จะออกมาทางสายตานะคะ และการยิ้มก็จะเป็นการเพิ่มเสน่ห์ให้เราดูน่าเข้าหา ดูเป็นมิตรกับคนรอบข้างด้วยค่ะ ต่อไปค่ะ การแต่งกายต้องถูกต้องตามกาลเทศะ เหมาะสมกับวัย และเครื่องแต่งกายต้องมีความสะอาด แต่งตัวสวยแต่ไม่เหมาะกับสถานที่ก็ไม่ควรนะคะ หรือแต่งตัวไม่ให้เกียรติสถานที่ที่เราไปก็ยิ่งไม่ควรอย่างยิ่งเลยค่ะ ควรแต่งกายให้เรียบร้อยและถูกกาลเทศะนะคะเด็กๆ เช่นการไปสถานที่สำคัญ เช่นวัด ควรแต่งกายให้เรียบร้อยเหมาะสม การมาโรงเรียน หรือการมาติดต่อในส่วนของราชการ ควรแต่งกายให้เรียบร้อย ไม่ใส่รองเท้าแตะ ไม่นุ่งสั้นโป๊เปลือย ผู้ชายก็ไม่ควรใส่กางเกงขาสั้นไปติดต่อราชการหรือชุดกีฬา เพราะดูไม่เหมาะสมค่ะ การยืนควรทรงตัวให้ดี แยกเท้าทั้งสองข้างให้ห่างกันพอสมควร เท้าซ้ายหรือเท้าขวาเฉียงไปข้างหน้าเล็กน้อย การยืนพูดคุยกับผู้ใหญ่ก็ไม่ควรจะเท้าเอวหรือหย่อนขาหนึ่งข้าง เพราะว่าดูไม่เหมาะสมเลยค่ะ หรือการยืนเข้าแถวก็ควรจะยืนให้ตรง ดูว่าเหมาะกับสถานที่และกาลเทศะควรจะยืนแบบไหน ต่อไปสุขภาพอนามัยอวัยวะส่วนต่างๆของร่างกาย ตั้งแต่ศีรษะจดปลายเท้าต้องมีความสะอาด อาบน้ำวันละ2ครั้ง แปรงฟัน ถูสบู่ หรือความสะอาดของจุดเล็กจุดน้อย เช่น เล็บมือ เล็บเท้า ควรจะขัดและรักษาความสะอาดให้เรียบร้อย รวมไปถึงกลิ่นตัวที่เราจะต้องรักษาความสะอาดและจะต้องหาผลิตภัณฑ์ที่ระงับกลิ่นกายถ้าเรามีปัญหาเรื่องนี้ การควบคุมอารมณ์ความรู้สึกเป็นลักษณะภายใน จะต้องมีสติในการแสดงออกทางอารมณ์อย่างเหมาะสม ต้องรู้จักระงับความโกรธ ใช้เหตุผลเป็นหลักเหนือกว่าอารมณ์ ไม่ใช่โกรธก็ระบายออกมา ไม่พอใจก็ชักสีหน้า ดูไม่เหมาะสมและเป็นคนจัดการกับอารมณ์ไม่ได้ ให้เด็กๆลองคิดดูนะคะว่า ถ้าเรามีเพื่อนหรือคนรอบตัว มีลักษณะจัดการอารมณ์ตนเองไม่ได้ เดี๋ยวดี เดี๋ยวร้าย อารมณ์ขึ้นลง เด็กๆคิดว่าคนเหล่านี้น่าคบหรือน่าอยู่ใกล้ด้วยไหมคะ ถ้าไม่น่าอยู่ด้วย แสดงว่าเราก็ไม่น่าอยากจะเป็นแบบนั้นเช่นกัน ต้องรักษาอารมณ์ตัวเองให้ดีนะคะ ทัศนคติก็เป็นลักษณะภายในเช่นเดียวกันค่ะ ควรจะมีทัศนคติที่ดีต่อเรื่องต่างๆ มีความมุ่งมั่นและตั้งใจที่จะทำให้สำเร็จ เด็กๆเคยได้ยินคำว่า positive thinking ไหมคะ นั่นคือการคิดในเชิงบวก ถ้าเรามองโลกในแง่บวก ทุกอย่างมันจะดูสดใสและทำให้เราไม่เครียดง่ายด้วยค่ะ ความคิดปฏิภาณไหวพริบ ก็เป็นลักษณะภายในเช่นเดียวกัน จะต้องแยกแยะให้ได้ว่าสิ่งใดควรหรือไม่ควรปฏิบัติและสามารถใช้ปัญญาในการแก้ไขปัญหาได้ดี จะต้องมีการคิดทบทวนนะคะ ว่าสิ่งที่จะทำลงไปนั้นเหมาะสมหรือไม่เหมาะสม ถ้าเด็กๆมีไหวพริบที่ดีก็จัดการปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีเช่นเดียวกัน